เวลา 17:53 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ณ วังเทเวศร์ ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะที่หอพระ แล้วเสด็จไปยังศาลพระภูมิ ทรงผูกผ้าสีชมพู ทรงคล้องพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะ ทรงคม และทรงเผากระดาษเงิน กระดาษทอง ทรงจุดประทัด จากนั้นทรงวางพวงมาลัยที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง ทรงจุดเทียนแดง และทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวย ทรงกราบ และทรงเผากระดาษเงิน กระดาษทอง และทรงจุดประทัด วันตรุษจีนเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน ชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีน มีการประกอบพิธีตามประเพณีเพื่อสักการะเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เพื่อความเป็นสิริมงคล และขอพรให้พืชผลทางการเกษตรงอกงาม อุดมสมบูรณ์ ค้าขายรุ่งเรือง มีกินมีใช้ตลอดทั้งปี มีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่ 3 วัน คือวันจ่ายหรือวันก่อนวันสิ้นปี เป็นวันที่คนไทยเชื้อสายจีนจะไปซื้ออาหารคาวหวาน ขนมมงคล ผลไม้ และเครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งล้วนมีความหมายเป็นสิริมงคลต่อชีวิต วันไหว้หรือวันสิ้นปี มีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษ เพื่อแสดงความกตัญญูตามคติจีน รวมถึงมีการเผากระดาษเงิน กระดาษทอง เพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับ และวันขึ้นปีใหม่หรือวันเที่ยว มีธรรมเนียมปฏิบัติที่ชาวไทยเชื้อสายจีน นิยมปฏิบัติ คือไปไหว้ขอพร ออกเยี่ยมอวยพรญาติผู้ใหญ่ผู้ที่เคารพรัก และพักผ่อนนอกบ้าน รวมทั้งมีการมอบเงินทองใส่ซองสีแดงมาแจกเป็นอั่งเปา เพื่อให้ลูกหลานที่ได้รับประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในปีใหม่